สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด วี สอง Channel ครับ
จะกินอย่างเดียว
มาพี่น้อง สายตำสายแสบมานี่มา ตำข้าวปุ้นพี่น้องสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ทิดหนวดกับมาดามนำพี่น้อง เกือบเข่าตา
อืมใคร
เอ็งไม่ทำตักเมื่อกี้
ตำข้าวปุ้นหาข้าวปุ้น
มาพี่น้องสายตำ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามให้เนาะครับกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับผมมาพี่น้อง
พูดทำทำเพลงนะ
แซ่บๆน้ำกันบัดนี้
โอ้ย
กุ้งใส่กุ้งพร้อมพี่น้อง มาละ
ขม แต่อร่อยนะ ตอนกินลูกเล็กๆอ่ะ วันนั้นพ่อเอาลูกใหญ่ให้กินอ่ะ อืม
เรียบร้อย เพิกคืนละ
อืม
มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน สายตำสาย ของแสบอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ที่หนวดยัง บ่าดักหนูอยู่พี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ย
มาลูก เรื่องกับพ่อไหม
กินได้สองคำ กินข้าวก่อนนะ กินข้าวกับแม่นะโอ้โห
หวานหวานพี่น้องมาละ
แหวะ <laughs> ลูกบอกแหวะ
อืม เสียงแถว
อืม อืม
ได้สมมาแล้วพี่น้อง
กินลำบากคือเก่า อุ้ย
ขาวๆเลยพี่น้องมาละ
ไม่เอาให้
เบื้องตู้พี่น้อง ข้าวปุ้นเครื่องโล่มันก็มาดามสิเบิดบ่
อ่ะนอนลง อืม
ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยเอาไปเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้ที่กดติดตามให้ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ก็ไปสิแปดร้อยแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะครับดันให้มันฮอดพันไว้ๆพี่น้องเอ้ย ซอยบอกต่อไปนะครับพี่น้อง นั่งเบิ่งคลิปอยู่หน้าบ้านเห็นไผย่างกายหน้าเฮือนก็ฮ้องเลยพี่น้อง เบิ่งคลิปติดหนวดเด้อวางสิ เนาะ มันจะได้เร็ว
อืม อืมโยนไปไหนลูก
อืม อร่อยไหม
อร่อยอยู่ ไม่อร่อยก็ตรงนี้แหละ อย่าคานไปลูก
อืม
อาจจะตาลายกับฉันนะโยกไปโยกมาอยู่
อืม ทั้งหิวทั้งแซ่บ
มันไม่เอาให้
อืม
อืม
อืม มะระขี้นก
อืม อืมอืมอืม
หน่อยหน่อยพอดีพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเผ็ด
อืมไปแล้ว
กุ้ง กินกี่ตัวแล้ว
อ๋อ
อืมแหวกบวงมาทนน้ำเนาะ
อืมยังไงบ่วง
นะ
น่ะ
เนี่ย อืม
โอ้
ระวังเด้อถึงหางบวงเด้อ อืม
บ่วงรุ่นนี้ทำมาพิเศษ
สุดยอด กุ้ง อืม อืม บ่ให้กินดอกซาพวก อืมอย่าเอาบวงพ่อลูก อืม จะให้พ่อสดบ่อ๋อสดก็สด
จะจะหลบไปทางไหน
อืม
อืม
อืม อืม สดเบิ่งสแตมจัดให้ อืม
อืม
เอาละครับพี่น้อง สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้แหละครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิง กับกดติดตามให้ทิดหนวดนำครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้ทิดหนวดกับมาดาม สุดท้ายคือเก่าครับ ขอให้พี่น้องสู้ขุทุกคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายครับผม ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ